จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทยไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้น ปลิ่ม ทั่วโลกก้าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้มเราครวญประยิ้มถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทย ไม่เคยหวงห้าม ข้ามเขตข้ามของให้น้ำคุณ
ครับกราบสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็เราก็เอาเพลงแบบนี้มาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะช่วงนี้เราบ้านเมืองเราก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่เนาะ นะเราก็ชาวสยามมีน้ำใจกันตลอดนะเนาะพี่ๆน้องๆที่อยู่รอบบ้านมาอะไรก็มีความสุขกันนะครับ แต่ก็ยังไงก็ช่วยกัน นะ <laughs> ให้เกียรติกับ สยามชาวสยามเราบ้างเนาะ วันนี้เอาเพลงแบบนี้มาเพราะๆเราจะมานำเสนอ แบรนด์ไทยที่ ก้าวไกลระดับโลก นะฮะคือเป็นแบรนด์ที่นั่นนะฮะตัวนี้นะครับ เอามารีวิวให้ชมกันวันนี้ไม่ได้เปิดเครื่องนะรู้สึกว่าวันนั้นเราเปิดเครื่องของรุ่นนี้ไปเนาะ ไปแล้วนะตอนนี้เรามาใช้ผมจะใช้อย่างนี้นะผมที่ คือผมจะเอาอย่างนี้นะคือผมจะให้ไอตัว 1U เนี่ยไอตัว 2000 ไอ D-Tech 2004เนี่ยนะครับ ผมจะใช้ตัวเดียวเลย นะฮะแล้วก็จะใช้ Equalizer ของ DBX นะอันนี้ก็คือของเป็นแบรนด์หมดเลยนะเดี๋ยวผมจะบอกให้นะอันนี้ TAFN ก็เป็นของไทยแต่ว่าสุดยอด แล้วก็ใช้ DBX แล้วก็จะใช้ Yamaha ที่ เอฟเฟกต์หวานๆเสียงนุ่มๆนะตัวนี้ นะครับแล้วก็เราเอามาให้ชมกันแบบว่าลำโพงนอกด้วยนะนี่ก็ใช้เชอร์วินเจ้าเก่าเวลาเชอร์วินเนี่ยถ้าเกิดไม่มีในร้านเนี่ยมันฟังแล้วมันเหงานะ <laughs> ลำโพงเป็นลำโพงอะไรที่มันนุ่มนวลจริงๆสมราคาเนาะ คือแต่ว่าคือสมราคาในความเพราะเนาะเดี๋ยวบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไม มันไม่แรงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่แรงเลยเวลาไปอัดมันอะไรมันก็คือมันจะเพราะอีกระดับหนึ่งคือระดับแบบนุ่มเพราะใสชัดเจนอะไรนะฮะเบสนี่จะลงต่ำเลยอันนี้กลางก็จะชัดเจนนะอาจจะมีสู้ๆหน่อยเดี๋ยวเพราะว่าผมใส่สัญญาณผม ไม่ได้เปลี่ยนนะพอดีมัน มีอยู่ข้างนึง <laughs> ก็เดี๋ยวก็ลองฟังไปก่อนเนาะแต่ว่าเสียงมันยังได้อยู่ถ้าเปิดแรงๆเนาะเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดนี้มันจะเสียงซ่าๆนิดนึงนี่นะครับสองฝั่งนี้ก็คือใช้เชอร์วินเวก้า เพราะจริงเพราะจริงอันนี้ต้องยอมรับเนาะ ยอมรับว่าแบรนด์เขาดียังมาฟังเนี่ยเรา ใช้อย่างนี้ใช้ เราใช้ไอ้ อย่างเนี้ย ถ้าพูดถึงว่า บางท่านไม่เคยเห็น การรีวิวแต่ที่ไอ้ของเราเนี่ยเพจเครื่องเสียงหายากเนี่ย บางท่านเราก็เห็นใช่บางท่านไม่ไปดูค้นคว้าไม่เจอแต่รู้จักแต่เพจเรา นะเราก็นำเสนอให้ฟังกันให้ดูกันว่าอันนี้มันดีนะอันนี้ใช้ได้นะแค่นี้นะแต่คุณภาพนี่18 นิ้วนี่ใส่ได้สบาย <laughs> ตอนนี้คือใช้18 นิ้ว1ใบแล้วก็15 นิ้ว1คู่1คู่18 1คู่15 1คู่แล้วกันนะเพราะว่าใช้เป็นสเตอริโอ2ข้าง แต่เสียงมันหนักแน่นมากนะฮะดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดแรงแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าโทรศัพท์เนาะเดี๋ยวผมจะหาวิธีใหม่ให้ฟังให้เพราะๆกันนะ
ลืมชื่อหรือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้กายร้าวรานคนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกในจานใครลืมของท่าน นั้นแน่ ระคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา ถ้าดวงใจ
อันนี้เราไม่ได้ใช้คอร์สนะฮะใช้เฉพาะ EQ นะครับใช้รวมนะครับเดี๋ยวผมจะมาจัดให้ดูอีกรอบนึงเป็น ลำ Power 8 Channel เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้เราก็ใช้ ของดีหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรนะ <laughs> SL SLX เนาะ นะครับ นี่ก็เป็นชัวร์1 2 3 4เอาแบบหวานเจี๊ยบนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ1 2 3 4เจี๊ยบ หวานหวานเจี๊ยบเลยทีเดียวนะครับ นะเสียงหนักนุ่มแน่นเลยทีเดียวนะครับใครสนใจก็ทักได้นะมีอยู่ ไม่กี่ชุดนะครับนะสภาพดีๆนะครับนะใส่เอฟเฟกต์ก็ด้วยไม่ใส่เอฟเฟกต์นะครับ1 2 3 4 5 เช็คชิงสี่ชิงหนึ่ง ชัดแน่นอนนะครับวันนี้ก็เอารวมๆมาเลยเนาะ เอ๊ะทำไมเราทำคลิปกันทุกวันนี่ก็เพราะเราว่าง <laughs> สนุกดีครับนะฮะมี อะไรเข้ามาเราก็จะให้พี่น้องในเพจเราได้ชมกันนะครับนะฮะขายบ้างอะไรบ้างก็คือเป็นพ่อค้าเนาะก็ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ แต่ว่าของนี่เราเอามาให้ชมกันสวยๆนะครับว่าสินค้าอันไหนดีสมควรจะซื้อทางร้านจะไม่บังคับเนาะเอาแบบถูกใจก็ค่อยซื้อเวลามาเนี่ยเราจะ ถ้ามีอยู่แล้วเราจะไม่ เอานี่ไปเอานี่ไปเดี๋ยวจะไม่มีนะครับเพราะว่าต้องคุ้มถ้ามีอยู่แล้วต้องเอาเก็บไว้เลย <laughs> เน้นให้ประหยัดกันที่สุดนะครับนะฮะอันนี้ก็คือเป็น ไอตัวนี้เป็น Shure นะครับไมค์ Shure SLX นะครับ 4 นะครับตัวนี้ก็ นะฮะใส่เอฟเฟกต์ไปก็โอ้โหหวานเจี๊ยบสวัสดีครับสวัสดีครับ จิกจิกอันนี้เอฟเฟกต์เยอะนะยังไม่ได้ศึกษานะครับ ตัวนี้มีหน้าจอด้วยนะครับบันทึกเสียงบันทึกอะไรได้ด้วยนะตัวนี้ไม่รู้ก็เล่นอะไรมั่งเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับที่เอา สินค้าไทยที่โอ้โหระบือไกลนะฮะทุกคนนี้ จับจ้องเลยนะฮะว่า อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันซะเหลือเกินเชียวตัวนี้นะครับ นะก็เอามาให้ชมกันนะครับตัวนี้นะครับ 1U แต่พลังเสียงนี่สุดยอดนะครับ เอามาชมฟังเพลงกันนะฮะวันนี้ก็มีแบบนี้มาเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราจะพรุ่งนี้ก็มีอีกนะครับพรุ่งนี้อยากจะทำให้ชมกันเรื่อยๆเพราะว่าเราว่าง <laughs> เอา
วันนี้ก็ว่าง พรุ่งนี้ก็ว่าง
พรุ่งนี้ก็ว่างนะไอ้นั่นเนี่ยดูเจ๊พูดเนี่ย
เมื่อลืน เมื่อลืนก็ว่าง
<laughs> นะครับ ทางร้านเรา พนักงานก็ส่งไปเดี๋ยวก็จะไปช่วยเขาดำนานะครับวันละ300เพราะว่า ช่วยกันนะครับ เดี๋ยวมาฟังเพลง อะไรบ้างนะเนาะเอาลองฟังดูนะครับเพราะๆนะครับเดี๋ยวอำลาพระจากกันด้วยเพลงนี้เลยนะครับ
ช่วงนี้นั่งดื่มนั่งทานกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
ครับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะครับสวัสดีครับ